คนค่ะ คนมารอซื้อบัตรจองตั๋วค่ะพี่น้องขนาดฝนตกแล้วนะคะป้าดตอนนี้คือยังไม่ได้เปิดให้เขาไปเด้อค่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ มันขี้ตม พี่น้อง ป้าดพี่น้องบรรยากาศ
เดี๋ยวกำลังเตา เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นะครับ
คนรอซื้อตั๋วนะคะ ป้าดที่โตพี่น้อง
ตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยัง
มื้อนี้เปิดวงนะคะวันที่ 24
ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
กันยายน
ที่เคารพรักทุกท่านครับตอนนี้
2567 พี่น้องคะป้าดเบิ่งเนี่ย
นะครับหน้าประตู
พี่น้องถ้าซื้อตั๋วค่ะ
ทางทีมงานได้พร้อมแล้วนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้
แล้วก็ในกลุ่มปิดนะคะ
นะครับเราต้องมาวันนี้มวลซืนโฮเซล
เห็นบอสโจโพสต์ คนอยู่ในกลุ่มปิดไปรอแล้ว
สมกับที่พี่น้องรอคอยแน่นอนครับ
10,000 คนนะคะพี่น้องคะ
สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ป้าดพี่น้อง
นะครับ ตอนนี้นะครับขออนุญาตเคลียร์พื้นที่
สะออนหลาย
นะครับสำหรับยูทูบเบอร์ที่เคารพรักทุกท่าน
ป๊าด
แล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ รวมถึงพ่อค้าแม่ขายนะครับ ขอบคุณบริษัท
พี่น้อง ป๊าดบรรยากาศ
M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิอร่อยดีนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
คนรอซื้อตั๋ว สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ นะครับ ทุกท่าน
ค่ะ
ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
JO1 ค่ะ
ในรั้วแห่งนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้อง
JO1 ค่ะ
นะครับขอความร่วมมือให้ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกันนะพี่น้องเด้อ
ขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
นะครับไปเห็นหน้าเห็นตาด้านหน้าประตูกันก่อนครับ
<laughs>
ขออนุญาตตรวจบัตรตรวจตั๋วตรวจความเรียบร้อยตรวจอาวุธ
ป้าดพี่น้อง คนทาซื้อตั๋วจองตั๋วเข้าบัตรป้าดพี่น้องสะออนหลาย
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ เล็ดลอดเข้ามาในงานนี้
ถ้าเบิ่งมื้อนี้ลุ้นเด้อค่ะว่าร้านจะแตกบ่นะคะ
เราจัด จุดเจ้าที่ไว้แล้ว นะครับวันนี้ดูแลความปลอดภัยพี่น้อง
นี่ค่ะ
จนถึง6 โมงเช้า
บรรยากาศ
จังสินี้จากกันครับ
พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
อันนั้นสวัสดีครับ สำหรับคนที่ไม่มีบัตรสตาฟนะครับ จะไปอ้างไม่ได้นะครับ หรือว่ามีแล้วเอาไปเวียนเหมือนเดิมก็ไม่ได้
ไปอาบพี่ใส่
นะวันนี้เจ้าที่เรา
ก็อยากไปอยู่นะ
เป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับ
ก็อยากไปอยู่นะ
สำหรับเครื่องดื่มด้านนอก
ซื้อตัวนี้แล้วที่ล่ะ
อนุญาตให้เข้าครั้งเดียว
แต่มันก็เหนียวอยู่เนาะ
นอกนั้น อนุญาตนะครับถือว่า อนุโลม
ป้าพี่น้อง
นะครับตอนนี้ขอบคุณไปยัง ตอนนี้เติมหมดแล้ว
ซื้อบัตรแล้วบอก ยังไม่ได้ซื้อ อันนี้ซื้อต่อ สุดยอดเลยค่ะ ป้าดพี่น้องเบิง
อันนี้กินของไว้ที่งานพวกเราเนี่ย
นี่ค่ะ อังบักหลายนี่คุณนะหนาประตูมองหุ่นได้ค่ะ
นะครับ ยุพล
พี่น้องคะ
เพื่อนเกินดูเลย อยู่ร้านค้าไล่เลย
สวัสดีค่ะนันนี่
ร้านค้ามี
JO1 Official ค่ะ
อนุญาตให้แค่ร้านละ2 คน
บ
นะครับ
ไล่บ่ได้พี่นั่น
นั่งอยู่กลางเต็นท์
ไล่ก็ขึ้นคนก็ว่ามั่วมั่วมั่วเขาไม่เฮาชัด
ตามอะไรนะครับ นอกจาก พนักงานของ M150 กับพนักงานของอร่อยดีนอกนั้นต้องออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับ
เขาให้เอากล้องออกมาเบิดเด้
ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน นะครับ
น่ะเขาบอกให้เอาออกมาเบิดเลย เขาบ่ให้กล้องตั้งข้างในเลยระวังเด้
สำหรับศิลปินห้ามปีนห้ามไป
เขาบ่ให้เอากล้องข้างในเด้เขาให้ออกมาเบิด
ศิลปินสาวน้อย คือตอนนี้คุณต้องอยู่ด้านหลังแล้ว
นั่นแหละเขาบอกว่าขอความยูทูบเบอร์
ไม่ใช่คุณมาเดินอยู่ด้านหน้า
นั่นล่ะเขาระวังเด้เขาเช็คเบิ่งไผขึ้นไลฟ์สด เขาบ่ให้ยูทูบเบอร์เอากล้องไปตั้งอยู่หั่นเลย
ทีมงานบาพูไทย นะครับอันนี้คือเป็นของทีมงานไลฟ์สด
เขาย่างไปบอกเมื่อกี้พี่ถึงได้ออกมา
นะครับทีมงานของรถแห่
เจ้าหน้าที่ย่างไปบอก
น้องอาร์ม นะครับ ทีมงานเสียนนท์ จะขยับรถให้ผมตอนไหนครับเสียนนท์ครับ
เพิ่นย่างมาบอกเลย
หาที่จอดอย่างเหมาะสมให้หน่อยครับ สีดากับว่ากาดาย่านเครื่องเสียงบ่ดัง
พี่น้องคะ
เดี๋ยวหมอพี่ขอเวลาแป๊บนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ FC แฟนคลับก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วรอเข้ามาแล้วเยอะแล้ว
บรรยากาศ ดูนะคะว่ามื้อนี้ร้านจะแตกบ่พี่น้องเขาไปรอในกลุ่มปิดแล้ว 10,000 คนนะคะ บรรยากาศเฮาจะได้เข้าง่ายบ่ยังวะ
ศิลปินอ้อมด้านหลังไม่ใช่เข้าตรงนี้
ว้านางเงือกของเรานะคะ นางเงือก
บอก
นางเงือกของเรา
เขามาแล้วคือเข้าไปเลยเพราะเป็นอย่างแต่ว่า ต้องอ้อมไปด้านหลังแล้วศิลปินทุกท่านต้องไปจอดด้านหลังไม่ใช่ว่าเดินเข้าหน้าประตู
นางเงือกบ้านถึงน้ำ ฟ้าใสลำเพลินโชว์นะคะนางเงือก
เพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาทำงานลำบากนะครับ
นางเงือก
นอกจากทีมไลฟ์สดทีมรถแห่เรา ทีม sound engineer เรานอกนั้นขออนุญาตเชิญออกไปด้านนอกก่อนนะครับ ตอนนี้พี่น้อง ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้านะครับโอ้โชคดีหลายครับมื้อนี้ฝนเศร้าแล้ว
บาดพี่น้อง สะออนหลาย
นะครับ
ขนาดฝนเศร้าค่ะอัศจรรย์อีหลีค่ะ
ปล่อยมากก็ได้ยิ้มมีแห้ง
วังช่วงวังหัวแลงกับตอนบ่ายฝนตกบักแห้งค่ะ ตามที่ดูนะคะว่าฝนตกแห้งปานนั้นบ่น่าจะหยุดค่ะ
เดินดูทุกมุมเลยนะครับ
ปรากฏการณ์ แบบอัศจรรย์ค่ะกะฝนเซาค่ะพี่น้อง แต่ว่าพื้นน่ะอาจจะนั่งบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าแฉะ
ขอบคุณพยยันครับอุบลสายันเศร้า เมื่อคืนเพิ่นไป ทำผลงานทางการแสดงอยู่แถวบ้านพังคืออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เอา
นะครับร่วมกับพยาบาลฟินแลนด์
นั่นนี่ลงช็อต ตอนมือบวงสรวงตัดช็อตพ่อไปลงคนเบิ่งตั้งเป็นหมื่น
โตเกียวมิวสิก ถึงเราคนหลายแห่ง นะครับ
เบิ่งหลายกว่าพ่อโจอีกลงพ่อโจยังบ่หลายซ้ำลงพ่อเลย
อุบลสายันซาว นะครับพี่ชายจากอุบลราชธานี วันนี้มาเยี่ยมมาย ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ นอกจากจะได้พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงแล้วยังจะพบกับทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
พี่น้องโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเด้อค่ะพี่น้อง
บนเวทีสาวน้อยเพชรแห่งนี้ นะครับพี่น้องได้พบกันแน่นอน น้องลาจอดเอาหัวซุกมอง นั่นละมองงามอ่ะ มองได้เขาว่าเหี่ยวใส่จอดนั่นละ ใช่มาจอดนี่เลย
ป้าพี่น้องนางเงือกของเฮา
เดี๋ยวรถตู้
น้องฟ้าใสสถาพรเบิ่งหุ่นน้องฟ้า
รถทีมงานเราที่อยู่ด้านในนี่คือ
ยังค่ะยัง
ถ้าอยู่ตรงหัวตลาดให้มาจอดตรง
นั่นบ่ไป บ่ไป
กองไฟตรงนี้นะครับตรง
เหนื่อย
รถตู้ทีมงานเราที่ได้มาจอด
เปลี่ยนบ่
เพราะว่า
โ
จอดข้างหลังพี่น้องเขา
เขาไปอาบน้ำ
อยู่มาเบิ้งเป็น
เจอยัง
หาเราหมองมาเจอมาเบิ่งหนังโลกันจักหน่อย
เราซื้อรวมกันทีเดียวเหรอ
อันนี้อย่าถือ
ครบหรือยังจุน เนาะ
มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับ
หน้าประตู
นี่ครับมีคนเป็นผู้ติดตามใช่ไหม
ถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณให้พี่นะครับ
กาฟิวเพชรบ้านแพงนะครับคนพิจิตรนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะ ได้ check sound ต่อ
กาฟิวเพชรบ้านแพงนะครับ
นะครับโดยพี่มอส ตัวแทนหนึ่งร่วมไป 085320ครับ
เดี๋ยว เฮากลับมาซื้อย้อนอีก 1 นาที
นะครับขออนุญาต check sound เช็คระบบไฟแสงสีเสียงเพราะว่าว่าหันรู้สึกว่าจะถึงฝนจักน้อยฝนตกมาจักน้อย
แป๊บนึง 1 นาที
นะครับ
เนี่ยก็ว่าจะเอาคลิปอยู่เนี่ย
ติดขัดของจักน้อยเพื่อ
ไปอยู่เดี๋ยวอีก1 นาที
ให้การชมอย่างต่อเนื่องนะครับตรงนี้ขออนุญาตอาจจะช้าสักหน่อยแต่ก็ยังทันเหมือนเดิมครับเพราะว่าเวลาทำการแสดงยังปกติ
ใกล้แล้ว
เพราะว่า
3 ทุ่ม
แม่มาแม่ครับมาจังไหนนี่คนเดียว
คุณพี่
โอ
น้อง้สอหอ
ยถามนี่
นั่น
พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็
สัมภาษณ์มาเรียบร้อยยังว่าไปจังไหนมาจังไหนคือได้ไปกับแม่สมปองยังว่า
ตรวจปล่อย พี่น้องเราเข้าไปได้เลย
นะครับแรงรักผ้าไผ่นะครับแรงรักผ้าไผ่มณีนะครับ
รู้กันทั้งหมด
FC แม่นะนี่ไลฟ์ให้กำลังใจทุกไลฟ์แม่
ใช่ใช่ให้
คือได้ยิน
เนี่ย
บมนี่บมนี่
เหลือบูของมาเลย
นันนี่นันนี่
เออโอ้นั่นนี่นั่นนี่
แม่ FC ตัวยงนะนี่
พอ ได้สมาชิกเยอะเลยจำคนอื่นไม่ได้เลย
FC ตัวยง แม่ห้ามลืมนะนี่หนึ่งคนสองคน
เออนอนบ้างนะแม่โอ้ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
FC ตัวยง ฝาก
เนี่ยถ้าไปกับแม่วันหนึ่งนี่ได้อยู่แล้วเนี่ยแม่มากับแม่ขึ้นเป็น2,000แล้วเนี่ย
อีหลา เนี่ยฝากอีหลาน้ำเดินนันนี่ FC แม่เหมือนกัน
ครบแล้วนะครับตอนนี้เรียนเชิญ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับเข้าสู่ลานเพลินแห่งนี้ลานคอนเสิร์ต
เสียเท่าไหร่ครับของวัดสมปอง JO2 เท่าไหร่ครับ เป็นแต่ที่โตได้สองมือจับอยู่ดีหมาก็อยู่ข้างเตียง
สุดยอดลำเพลินเงินล้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ เอามาเจอนางเงือก
เชิญเลยครับพี่น้องครับหลังจากนี้มอบหน้าที่ให้กับอาจารย์บอส check sound เป็นทีมงานต่อนะครับขอบคุณมากครับ
ซื้ อเลยบ่หรือจังไหน
จ้าอาจารย์ค่ะอันนี้ลูกศิษย์กูหน่อยเด้อ
อ่ะพี่น้องคะเดี๋ยวนั่นนี่จะขออนุญาตคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะ รอก็อาจจะโดนค่ะเดี๋ยวจะไปซื้อ อ๋อไปซื้อตั๋วก่อนใช่ไหม
ครับโน่นครับโน่นครับเบอร์หนึ่งของ JO2 ครับพ่อชิตาครับพ่อชิตา
อ่ะ
ใช่ไหมครับ
เออแม่ซื้อมาให้ในเด้อค่ะโอเค
ครับผมขอบคุณครับฝากช่องเลยนะครับ
พี่เอิงซื้อบัตรยัง คือบอกกวกน้องแน่
เอาเนี่ย ไปละ ฝากแล้วซื้อให้อยู่ใส่ละเราหายไปทางไหน
เดี๋ยวรอแม่แสงแป๊บนึงจ้ะ
พี่ไทยก็โทรหา
ให้แม่แสงไปซื้อละค่ะ
เลยค่ะ โอนได้ สแกนได้
เอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ นั่นนี่จะขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนค่ะ แล้วก็ซื้อบัตรแล้วจังสิเขามานะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณ FC อีหลาน้องอุ๋งอิง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ แล้วก็ FC พลังเงียบทุกๆท่านนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ พี่น้องคะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ